เขียนฝากให้นางนะครับพี่น้อง ฝากให้ บิ๊ก ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สเต็กโชกุนนะคะพี่น้องมาสั่ง กับข้าวไปให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็คือทำหน้าที่นั่งหิวนั่งอยากกินข้าวผัดหมูนะคะ ส่งข้อความมาบอกว่า เจ้าอย่าลืมพริกน้ำปลาขอน้ำเด้อแม่ว่าซั่น แล้วก็ที่สั่งให้เจ้าของน้ำนะคะ ก็คือเขากำหนดเยี่ยมเอาไปส่งที่ตึกเขียวนะคะ ตึกเขียวก่อนหน้าลิฟต์นะคะ ก็คือก็จะมีเวลาประมาณไม่ช่วงเช้าก็จะเป็นประมาณ7 โมงเช้านะคะพี่น้อง บ่เกิน7 โมงเช้าช่วงเที่ยงก็สิเป็นห้ามเกิน11 โมง และก็ช่วงเย็นก็จะเป็นห้ามเกิน5 โมง5 โมงแลงนะคะ ก็คือ17 นาฬิกานะคะ นั่งอยากกินข้าวผัด อ่ะ เอาไข่นะ สอนมาเร็วๆมารับ แล้วก็ ซื้อแนวไปบำรุงนาง น้ำซีดิ น้ำวิตามินซีนะคะ
ข้าวผัดอะไรคะ
ซื้อน้ำส้มซื้อน้ำส้มซื้อแนวไปบำรุงให้นางนะคะ แล้วก็จะเป็น แมสเทียบแมสแล้วเบิร์ดจะซื้อไปอีก แล้วก็จะซื้อยาอมนางบอกว่านางมีแนวระคายเคืองคอนิดนึง แสบปากนิดนึงแล้วก็ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวดีเลยนะคะ โพโพริสนะคะซื้อไปให้นางนะคะ เนี่ยแหละค่ะดูแลกันไป ท่านก็เปรียบเสมือนบอสเรานะคะ เอาไข่เจียวหมูสับ
จ้ะ
ไข่เจียวหมูสับ กลับบ้านนะ วันนี้กลับบ้าน ไข่เจียวหมูสับแล้วก็ข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมูจ้ะ
ข้าวผัดหมูนะคะ ข้าวผัดหมูใส่กล่องกลับบ้านแล้วก็ของพี่ นี่ก็เสียออน กุ้งสตอ
กุ้ง เอาสตอกุ้งสด
โอ้ยไม่เอากุ้งดีกว่าเอาสตอหมูสับ ไม่ใส่กุ้งนะ
ได้จ้ะจ้ะ
แล้วก็ข้าวเปล่า ข้าวเปล่าสอง นะคะ ซื้อของไปฝากนางค่ะเป็นห่วงนางอยู่นะคะก็คือว่าทุกคนอยู่เฮาเคยอยู่เคยหยังนำเล่าเฮาก็ต้อง ไปให้เล่าล่ะค่ะพี่น้องถ้าโทรถามเราตั้งแต่เช้าพ่อกินหยังบ่พ่อหยังแม่จะอย่าลืมพริกน้ำปลานะมาเด้อความศรีธัญญาของเพิ่นนะคะ นั่นแหละครับพี่น้องเดี๋ยวรออาหารแป๊บนึงเฮากับสิได้นั่งคุยกันนะคะเพราะว่าจูนเอาไปให้นี่จูนก็สิ บ่ได้ขึ้นไป
สามอย่าง
ด่วน ด่วนเด้อ
จ้ะสามอย่าง
เดี๋ยวสัตว์ต่อเดี๋ยวพี่กลับมาเอาก็ได้แต่อันนี้ด่วนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยววันที่ 10 แม่มันสิ11
จ้ะ ไข่เจียวแล้วก็ข้าวผัดหมูเนาะค่ะ
โมงแล้ว เดี๋ยวเขาสิบอกให้ขึ้นเยี่ยม นะคะตอนนี้นั่งกำลังพักผ่อนนั่งทรงแม่ขอนอนก็เดินนั่งเป็นวินวินนิดนึงนะคะพี่น้อง ให้เรานะคะ
จัดกองก่อน จัดกองก่อนค่ะมันด่วน
สิ่งไหนเราทำแล้วเรามีความสุขเราทำให้ ก็คือเขาเคยอยู่น้ำกันหักนางนะคะพี่น้อง รักนางนะคะ ผู้ใดบ่อยาก คนเฮาก็บ่อยากให้มันเกิดนะครับพี่น้อง เราก็ไม่อยากให้มันเกิด ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเฮาก็ต้อง ช่วยเหลือกันนะคะคนที่ อยู่ข้างนอกเฮาก็ต้องไปส่งเขาตรงน้ำนะคะ ก็เลยทักถามนางอยู่ว่าพ่ออยากกินหยังพ่อทักมาบอกจูนเด้อพ่อทักมาบอกแม่เด้อก็คือเฮาสิเอิ้นกันพ่อกับแม่จังซี่นะแม่จูนนางสิเอิ้นแม่จูน จูนก็สิเอิ้นนางบางเทื่อก็บอดบิ๊กบอดแพ้วบางเทื่อจูนก็ บางเทื่อนางก็บางเทื่อจูนก็ใส่ในนามของจูนว่าแม่จังซี่นะคะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ผ้าแอลกอฮอล์อยู่ ผ้าเช็ดมืออีกลืม ไปไว้ให้นางใส่ นะคะมันขึ้นจนตกใจพี่น้องใจละเฮียน้ำเพลินอยู่แต่ก็บ่เป็นอย่างดอก เพราะว่าเพิ่นแข็งแรงอยู่ นะคะบอดบิ๊กแกแข็งแรงอยู่ นะคะ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเฮาซอยเหลือกันเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ซอยเหลือเฮานะคะ ผู้ใดสิ่งใดที่จุนซอยใดจุนกสิซอยนะคะพี่น้อง อันนี้บ่ได้ งดดราม่าบ่ได้ว่าเอาหน้าเอาอย่างนะครับพี่น้องก็คือ คนมันหักกันนะมันอยู่ที่ใจ นะคะพี่น้อง เพราะว่าพวกอยู่ น้องๆทุกคนทีมงานคอสตูมแต่น้องฟินแลนด์เขาเจ้ากะสิ กักตัวอยู่จั่งซี้นะคะพี่น้องกักตัวอยู่ก็คือมิตรเฮาก็ต้อง เฮ็ดหน้าที่ตรงนี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาบอส ยังให้โอกาสเรา เฮากะ เป็นสิ่งตอบแทนนะคะบ่อยากให้มันเกิดแบบจั่งซี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักหน่อย รอเขาก่อน โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวรอเขาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเดี๋ยวเราจะขับรถมอเตอร์ไซค์กับน้อง โอไมครอนของจูนไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทานะคะเจอกันจ้า เขียนฝากให้นางนะครับพี่น้อง ฝากให้ บิ๊ก ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์ กระดาษก็เป็นบิลเงินสดพี่น้อง <laughs> ย้อนว่ามีกระดาษนะคะ ซื้อเล่าซื้อทิติวุฒิ ทิติวุฒิเนาะวารุณนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอให้พ่อ ขอให้บอสบิ๊ก หาย เร็วๆนะคะ เพื่อนๆแม่แพรว รออยู่ อดทนนะคะ หิวอะไรบอก ไม่ต้องเกรงใจ รัก แสงทองฟินแลนด์ รักแสงทองฟินแลนด์ สู้ๆนะคะ โอเคค่ะเขียนเสร็จแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันนะจ๊ะ หมดเลยจะถ่ายไก่ โอเคได้แล้วนะคะกินบันนี้ผู้ใหญ่บ้าน คือไม่ให้นั่งนะคะเราจะไปโรงพยาบาลกันนะได้โอกาสให้น้องทำงานอยู่ที่ ตรงนี้ถ่ายให้นะคะพี่น้อง งาน บริกินนะคะ ไปส่งน้ำนะคะแล้วก็น้ำเพราะว่าตัวที่กลับมาเอาเขาจะฟ้องอีกนะครับพี่น้อง โอ้ย เดินมาเลย มันจะ11 โมงแล้วเราต้องรีบ นะคะ คือสิบ่เฮียดอกนะต่อ คือสิบ่เฮียดอกเนาะผู้ใหญ่บ้าน
บ่จ้า บ่
โอเคนะครับพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวจะขี่ลูกสาวไปหาที่โรงพยาบาล เดี๋ยวเราเจอกันที่ แม่ก็บ่ได้ขึ้นไปนะครับพี่น้อง ตอนท้ายคลิปขึ้นไปบ่ได้ขึ้นไปนะครับ โอเค คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ เซฟตัวเองด้วยนะคะ โอเค ไปแล้ว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย